สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับท่านใดที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับซึ่งผมจะจัดขึ้นครั้งเดียวในเดือนมีนาคมนี้นะครับในวันเสาร์ที่ 6 มีนาคม64 นี้นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึง4ทุ่มนะครับนะถ้าพลาดครั้งนี้ก็ต้องรอไปในเดือนหน้านะครับเมษายนนะครับ ก็จะพูดถึงโอกาสศักยภาพนะที่จะเกิด The Crash ในปี 2021 แล้วก็ทิศทางราคาทองคำในปี 2021 ถึง 2023 นะครับซึ่งจะมีมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์หลากหลายนะชาวต่างชาติที่มีความเห็นเหมือนแตกต่างกันประการใดนะโอกาสต่างๆนะครับรวมถึงมุมมองในการส่วนตัวผมท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเส9599 ซึ่งการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับนะท่านใดสนใจต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักกันเข้ามา วันนี้ผมจะมาชวนคุยว่ามุมมองแนวโน้มทิศทางราคาทองคำในระยะสั้น1เดือน จะเป็นอย่างไรนะครับก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะและสุดท้ายตัดสินใจด้วยตนเองนะครับในการลงทุนนะครับ สิ่งที่นักลงทุนทองคำเนี่ยนะมองอยู่ในขณะนี้ก็คือว่าราคาทองคำเนี่ยมันตกลงเรื่อยๆร่วงลงเรื่อยๆนะครับเพราะถูกแรงกดดันนะ จาก ยิวหรือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีนะครับที่กดดันอยู่ในขณะนี้ ในแรกๆมันกดดันทั้งตลาดทองคำนะกดดันทั้งตลาดทุนตลาดหุ้นนะตลาดบิตคอยน์นะครับแต่ดูเหมือนว่านะครับในเช้าวันนี้เนี่ยเมื่อผมติดตามข้อมูลดูนะครับจากยิวนะผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีซึ่งดูเหมือนมันจะทรงตัวนิ่งๆซึ่งดูแล้วแปลกนะเพราะว่าตลอดทั้งวันเนี่ยการแกว่งตัวของยิวนี่นะครับอยู่ในกรอบเพียงแค่ประมาณ 1.42 ถึง 1.43% เท่านั้นนะดูเหมือนว่า ทางธนาคารกลางนะสหรัฐนะ Federal Reserve เนี่ยจะเข้ามาควบคุมยิวหรือทำก็เรียกว่า yield curve control แล้วหรือไม่ประการใดแต่อาการที่แสดงออกเป็นเช่นนั้นนะครับ การที่ ยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีดูเหมือนนิ่งๆนะครับนะแทบไม่ขึ้นเลยแกว่งตัวแคบๆอยู่ในช่วงแค่ 1.42 ถึง 1.43% ทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยนะครับดูเหมือนจะ มีความโล่งโปร่งสบายใจมากขึ้นความกลัวที่เคยเกิดเนี่ยก็เริ่มทุเลาหายไปนะครับก็เลยทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นในวันนี้เนี่ยขึ้นสูงกลับขึ้นมาตลาดบิตคอยน์ขึ้นสูงกลับขึ้นมาเข้าสู่โหมดนะครับของกรีดนะหรือความโลภนะหรือพูดภาษาง่ายๆคือนักลงทุนเนี่ย นะมองเห็นโอกาสนะที่กลับมาเก็งกำไรกันต่อนะครับในขณะที่ตลาดทองคำก็ยังถูกแรงกดดันต่อไปเนื่องจากว่าทองคำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น 0% yield asset คือสินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทนหรือไม่ให้ yield นะเมื่อเทียบกับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐซึ่งขณะนี้นะครับมันก็ยังอยู่ในอัตรา yield ที่สูงนะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีอยู่ที่ 1.42 ถึง 1.43% มันก็เป็นไปได้ที่นักลงทุนนะครับที่ยังจะขายทองคำออกนะแล้วเงินมาลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ 10 ปีนะครับซึ่งให้ยิวผลตอบแทนนะสูงขึ้นนะอยู่ที่ 1.42 ถึง 1.43% แต่ก็ลดน้อยลงกว่า 1.6% นะครับนะที่มัน ไปสูงเกินกว่านะผลตอบแทนนะครับของบรรดาหุ้นในตลาด S&P 500 ที่อยู่ที่ประมาณ 1.57% นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณนะที่นักลงทุนทองคำเนี่ยก็เริ่มรู้สึกนะโอ้ยคนอื่นเขาดีแล้วทำไมของฉันนี่ยังลงอยู่ก็มีความห่วงกังวลนะครับก็มี FC ผู้รับชมบางท่านนะครับแล้วก็ถามผมมาเหมือนกันนะว่าช่วงนี้ควรขายออกหรือเปล่านะเพราะว่า กลัวนะครับราคาจะตกลงอีกนะกลัวเหมือนกับปี 2012 ถึง 2015 นะซึ่งใช้เวลาหลายปีนะ 3-4 ปีเลยราคาทองคำนะติดดอยค้างอยู่นะแล้วก็ลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับหลายท่านก็ห่วงกังวลว่าควรขายออกก่อนไหมนะหรือว่าอย่างไรนะ อันนี้โดยส่วนตัวผมนะผมก็ไม่ทราบว่าแต่ละท่านมี background พื้นฐานนะการลงทุนทองคำอย่างไรถือสัดส่วนเท่าไหร่นะครับแล้วเป็นเงินเย็นนะเงินที่ท่านถือมันครองยาวนานได้3ปี5ปีขึ้นไปหรือเปล่านะหรือว่าเป็นเงินที่ท่านเอามาเก็งกำไรนะแล้วท่านถือสัดส่วนทองคำในการเก็งกำไรเยอะนะ โดยส่วนตัวผมนะผมถือทองคำอยู่เพียงแค่ 10-20% ของสินทรัพย์ผมที่เหลือผมกระจายสินทรัพย์ลงไปในสินทรัพย์ที่แท้จริงนะสินทรัพย์ที่แท้จริงคืออะไรก็เล่าไปเลยนะครับนะก็ลองไปย้อนดูนะครับเพราะฉะนั้นสินทรัพย์นะที่ผมถือเป็นทองคำ 10-20% เนี่ยผมถือเป็น safe haven เขาเรียกเป็นหลุมหลบภัยเป็น insurance นะครับเป็นประกันภัยนะครับในยามที่มันมีความไม่แน่นอนพลิกผันผันผวน ซึ่งตรงนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ราคานะครับที่มันต่ำกว่าในปัจจุบัน ผมจึงมีตัวเลขนะครับในใจผมว่าถ้าราคาทองคำเนี่ยไม่ต่ำถึงระดับที่เรียกว่าหมีทางเทคนิคนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,680 ดอลลาร์ต่อออนเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่ไปยุ่งมันนะคือก็ยังไม่ไปขายออกนะแต่ว่าผมก็ติดตามข้อมูลดูอยู่ตลอดนะแล้วผมก็คิดว่าถ้าตราบใดราคานะมันยังไม่ต่ำล่วงกว่าต้นทุนที่ผมถือเนี่ย นะผมก็จะถือนะครับเป็น safe haven เป็น insurance เนี่ยไปตลอดปี 64 นะเพื่อติดตามสถานการณ์ต่างๆว่าเรื่องราวมันจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพราะในขณะเดียวกันเองเนี่ยนะครับเมื่อยิวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ10 ปีนะที่พุ่งสูงขึ้นมาในช่วงหลายเดือนนะครับและเป็นแรงกดดันตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยนะในขณะนี้ดูเหมือนว่าทางธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve เข้าไป control yield นะควบคุม yield นะให้มัน stable ให้มันค่อนข้างจะเสถียรอยู่ตัวนะตามกราฟที่เราเห็นเนี่ย มันทำให้นักลงทุนเนี่ยหันกลับมาลงทุนในตลาดทุนตลาดหุ้นต่อแล้วก็ในตลาดบิตคอยน์ต่อก็ยังเก็งกำไรกันต่อไปเพราะว่าอะไรครับเพราะผลตอบแทนมันดีนะแล้วนักลงทุนต่างๆก็มองเห็นแล้วเห็นไหมครับว่า ในที่สุดเนี่ยทาง Federal Reserve ก็ต้องเข้ามาพยุงในตลาดทุนตลาดหุ้น ต้องเข้ามาทำ yield control นะเข้ามาควบคุม yield นะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปี เข้ามาอุ้มตลาดทุนตลาดหุ้นให้มันไปต่อ มันนักลงทุนแล้วก็มองเห็นนะว่าอย่างเนี้ยก็เก็งกำไรกันต่อไปนะเพราะสุดท้ายเนี่ยยังไงก็มีธนาคารกลางอุ้มอยู่ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่เราต้องมองในระยะสั้น 1 เดือนนี้ก็คือว่า Stimulus Package เนี่ยกำลังผ่านนะครับทางวุฒิสภาสหรัฐนะในช่วงปลายอาทิตย์นี้นะครับ 6 หรือ 8 มีนาคมนี้นะครับเราก็คาดว่าจะตรามาเป็นกฎหมาย แล้วก็ Stimulus Check เนี่ยน่าจะถึงมือประชาชนคนอเมริกันส่วนใหญ่ก่อนกลางเดือนมีนาคมนี้ นั่นแสดงว่าในระยะสั้น 1 เดือนนี้ผมมองเห็นว่า Stimulus Check นะ Stimulus Package เนี่ยจะเป็นบวกนะครับต่อตลาดทุนตลาดหุ้นนะรวมถึงตลาดทองคำด้วยนะครับ แต่จะมากน้อยเพียงไรเนี่ยนะเราก็ต้องดูกันต่อไป แต่จากข้อมูลนะครับที่ผมมองมาเนี่ยนะมากสุดนะครับผมมองว่าราคาทองคำขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 1,725 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะถ้า Stimulus Check เนี่ยมีผลในการกระตุ้นต่อตลาดทองคำเนี่ยผมก็เชื่อว่าขึ้นไปนะมากสุดก็อยู่ในกรอบประมาณสัก 1,800 ถึง 1,850 ดอลลาร์ต่อออนซ์นั่นแปลว่าถ้าเกิดเราซื้อทองคำนะครับ1 บาทในขณะนี้ประมาณ 25,000 บาทนะครับถ้าเราซื้อ 1 บาทเนี่ยแล้วราคาทองคำมันดีดกลับไปนะจากปัจจุบัน 1,725 ดอลลาร์ต่อออนซ์ขึ้นไปถึง 1,825 ถึง 1,850 ดอลลาร์ต่อออนซ์เราก็จะกำไรนะทองคำ1 บาทเนี่ยแค่ประมาณ 500 บาทนะถ้าเราลงทุนทองคำ2 บาทนะครับก็เราต้องใช้เงินสดเนี่ยไปซื้อนะถึง 50,000 บาทเราก็กำไรเพียงแค่ 1,000 บาท ซึ่งผมมองแล้วว่ามันไม่ได้คุ้มอะไรมากมายกับการใช้เงินลงทุนขนาดนั้นนะครับ สู้เราเอาเงินเราเนี่ยนะครับถ้าเราจะคิดการเก็งกำไรเนี่ยเราต้องแยกออกมาจากกันนะครับสมมติเรามี insurance นะ 10-20% อยู่ในทองคำอยู่แล้วนะเราเป็นเงินเย็นเราก็ถือตลอดปี 64 ไป แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเงินนะในส่วนที่เราจะมาลงทุนระยะสั้นนะในสัดส่วนที่พอๆกับทองคำเนี่ยจะ 10-20% ผมแนะนำว่าถ้าเราอยากเก็งกำไรแล้วทำกำไรเนี่ยไปเก็งกำไรในหุ้น ในบิตคอยน์เนี่ยจะได้ประโยชน์กว่านะเพราะลงทุนน้อยและผลตอบแทนสูง แต่การลงทุนระยะสั้นการเก็งกำไรอย่างที่บอกนะครับมันมีความผันผวนสูงนะเห็นไหมในช่วงสั้นๆนะที่ยิวนะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นมาไหมครับตลาดทุนตลาดหุ้นก็ร่วงบิตคอยน์ก็ร่วงเพราะฉะนั้นการแกว่งตัวที่สูงเนี่ยเราก็ต้องติดตามข่าวสารให้ดีนะแต่ควรจะแยกเงินการลงทุนระยะสั้นการเก็งกำไรเนี่ยออกมาจากพวก safe haven กับ insurance นะครับอย่าไปถือสิ่งที่เป็น safe haven insurance เนี่ยในสัดส่วนที่เยอะเกินไปอย่างบางท่านเนี่ยถือทองคำเนี่ยนะมากกว่า 10-20% เนี่ยนุท่านถือเยอะ พอความพลิกผันผันผวนของสถานการณ์ต่างๆเนี่ยนะมันเกิดขึ้นก็ทำให้ท่านเนี่ยถูกบังคับขายแทนที่ว่าท่านซื้อถูกจะขายแพงกลายเป็นว่าท่านซื้อแพงแล้วกลายมาเป็นขายถูกแล้วเดี๋ยวพอจังหวะมันขึ้นนะท่านก็จะไปซื้อแพงอีกนะครับไหมมันกลายเป็น มันถือยาวไม่พอ นะระยะเวลายาวไม่พอนะครับมันเอาระยะสั้นๆ1เดือนนี้ก่อนนะผมมองเห็นว่า1เดือนนี้เนี่ย stimulus check เนี่ยกำลังจะมานะครับนะก็ฉะนั้นไป สัปดาห์นี้นะจะผ่านนะวุฒิสภาก็อาทิตย์หน้านะครับนะก็จะมี stimulus check มา ก็บอกว่าผมมองว่า น่าจะประมาณกลางเดือนมีนาคมเนี่ยนะจะเป็นบวกต่อทองคำราคาทองคำอาจจะดีดตัวสูงขึ้นจาก 1,725 ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยจะขึ้นไปในกรอบประมาณ 1,800 ถึง 1,810 ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับเพราะฉะนั้นแค่เองเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเฉพาะทองคำมันก็ขึ้นในตลาดทุนตลาดหุ้นต่อในตลาดบิตคอยน์ต่อเนื่องจากว่า stimulus check มาตอนที่ผมเล่าให้ฟังแล้วการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยมัน decoupling ออกจากกันระหว่างตลาดทุนตลาดหุ้นแล้วก็ภาคเศรษฐกิจแท้จริงนั้นผู้คนเมื่อได้เช็คมาเนี่ยบางคนไม่เอาไปใช้ เขาก็ไปเก็งกำไรในตลาดทุนตลาดหุ้นซึ่งเขารู้ว่าทิศทางมันขึ้นมีการอุ้มพยุงจากธนาคารกลาง ไปลงทุนในตลาดบิตคอยน์เพราะกำไรมันดีใช่ไหมฮะ อาจจะมีบางท่านเนี่ยไปซื้อทองคำนะก็ได้ก็ทำให้ ผลของทองคำมันขึ้นเหมือนกันนะแต่ขึ้นไม่เยอะมันก็คงดีดตัวขึ้นมาในกรอบประมาณ 1,800 ถึง 1,850 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะมากสุดเท่านั้นที่ผมมองเห็นนะครับมันไม่น่าจะทำ new high ทะลุ 2,075 ดอลลาร์ต่อออนซ์เหมือนในสิงหาคมปีที่ผ่านมา แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นก็คือโอกาสของฟองสบู่ที่ขยายใหญ่ขึ้นนะครับจากมุมมองของการเก็งกำไรจากมุมมองของ stimulus ที่เข้ามานะ QE ที่เข้ามาอุ้มตลาดเนี่ยมันทำให้นักลงทุนเนี่ยก็เกิดการชะล่าใจนะก็เกิดการเก็งกำไรต่อไปเรื่อยนะท่ามกลางในภาคเศรษฐกิจแท้จริงเนี่ยที่ฟื้นตัวเป็นขาเคขาลงนะกระท่อนกระแท่นอยู่บริษัทใหญ่ๆมีการปิดตัวไปล้มละลายไปนะขนาดกลางและย่อมที่เคยปิดชั่วคราวก็ปิดถาวรไปจำนวนมากนะเพราะฉะนั้นไอ้ภาคเศรษฐกิจแท้จริงเนี่ยก็ไม่มีใครไปลงทุนนะคนพอได้เงินมาก็ไปลงทุนในตลาดทุนตลาดหุ้นซึ่งมันขึ้นเอามันก็จะเกิดการ decoupling ออกจากกัน ฟองสบู่ลูกนี้ก็ขยายใหญ่ขึ้นนะนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นในระยะกลางและยาว นะครับในตลอดปี 64 นี้มันผมถึงมองว่าปี 64 นี้มันมีโอกาสเหมือนกันที่ฟองสบู่จะขยายใหญ่ขึ้นการเก็งกำไรใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยโอกาสที่จะเกิด crash มีอยู่นะแล้วถ้ามันเกิด crash big crash สถานการณ์จะพลิกกลับทันทีนะครับมันจะเกิด real panic real fear นะแล้วก็ผู้คนก็มุ่งไปหาว่าอะไรคือ real safe haven นั่นแหละครับผมถึงบอกว่านะสำหรับการลงทุนเนี่ยแต่ละท่านไว้พินิจพิจารณาเองนะนี่ผมให้ภาพเพราะผมไม่ทราบว่าแต่ละท่านไปลงทุนสัดส่วนอะไรเป็นเงินเยนอะไรประมาณไหนนะครับนะแต่ว่าถ้าทุกท่านต้องคิดพิจารณาการลงทุนให้ดีๆเพราะสถานการณ์มันพลิกไปพลิกมาได้นะครับโดยส่วนตัวผมอะนะผมก็เล่าให้ฟังแล้วผมลงทุนแบบนี้ถือเพียงแค่ 10-20% 10% ถือยาวได้ในตลอดปี 64-65 นะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วก็เชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ